สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมช่อง Prasit Channel นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 3 นั่นเองครับผมซึ่งในที่นี้ผมก็จะพูดถึงฟังก์ชันข้อดีแล้วก็สำหรับสาย Vlog นะครับผมเหมาะไหมคลิปนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมแน่นอนครับผมครับทุกคนก็ต้องบอกว่าคลิปนี้มาเพื่ออวยเจ้าน้อง DJI Osmo Pocket 3 จริงๆเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามช่อง Prasit Channel ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง คือต้องบอกกันว่าส่วนใหญ่เนี่ยการรีวิวใช่ไหมครับช่องอื่นๆเขาก็จะทำเจาะลึกได้ละเอียดมาก ทุกคนสามารถไปหาชมได้ แต่สำหรับช่องนี้ก็คือจะเฉพาะคนที่ไม่ได้รับงานวิดีโอแบบจริงจัง หรืออยากถ่ายวิดีโอก็สามารถมาฟังรีวิวจากผมที่ใช้งานจริงๆในการถ่ายวิดีโอทั่วๆไป Vlog ชีวิตประจำวันนั่นเองมาอันดับแรกเลยนะทุกคนในที่นี้ผมก็มาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันของ DJI Osmo Pocket 3 นั่นเอง ซึ่งในที่นี้เขาก็จะมีทั้งหมด 6 โหมดครับทุกคน โหมดแรกที่ผมได้ทดลองใช้มาก็คือเป็นโหมด Panorama นั่นเองโหมดนี้ผมก็ในชีวิตประจำวันเลยนะแทบไม่ค่อยได้ใช้เลย แต่ว่าผมก็ไปทดสอบให้ทุกคนดูมาเหมือนกันครับผม ในที่นี้น้องจะสามารถถ่ายแบบ 180 องศาได้ หรืออีกอย่างก็คือถ่ายแบบ 3x3 ได้นั่นเอง คุณผู้ชมก็ลองดูจากภาพที่ผมจะขึ้นให้นะครับผม ในที่นี้ผมรู้สึกว่าภาพค่อนข้างโค้งจนเกินไปนะครับผม แต่ว่าหลักๆแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้งานในส่วนของพาโนรามาเลยนะครับผม ต่อมาเลยก็คือเป็นโหมดของภาพนิ่ง ซึ่งบอกว่าหลักๆเนี่ยการถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมครับผมก็จะมีกล้องใหญ่อยู่ตัวหนึ่งสำหรับเจ้าตัว DJI เลยเนี่ยผมก็ใช้แบบแก้ขัดในบางครั้งที่แบบไม่ได้หยิบโทรศัพท์หรือไม่ได้หยิบกล้องใหญ่ไปก็สามารถพอทำงานได้ไฟล์ที่คุณภาพแบบกำลังดีโอเคเลยครับผมแต่ก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครมีมือถือที่เดี๋ยวนี้มือถือ Android ไม่ว่าจะ Android iOS รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างภาพคมสวยก็ใช้มือถือก็จะดีกว่าส่วนเจ้าตัวนี้ก็เน้นไปที่งานวิดีโอเป็นหลักนั่นเองในสำหรับตัวผมนะครับ โหมดต่อมาครับทุกคนก็คือโหมด Low Light นั่นเองในที่นี้ผมก็ลองทดสอบแบบคร่าวๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันครับซึ่งหลักๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยในส่วนของโหมด Low Light เพราะว่าในโหมดของวิดีโอแบบปกติทั่วไปเนี่ยผมลองถ่ายในส่วนของช่วงเวลากลางคืนแล้วนะทุกคนลองไปดูที่คลิปที่ผมไปถ่ายไปเที่ยวนครสวรรค์ได้ครับผมซึ่งในส่วนนั้นผมถ่ายแต่โหมดที่เป็นวิดีโออย่างเดียวไม่ได้ถ่ายแบบ Low Light เลยนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างดูรู้เรื่องคือมันเป็นการถ่ายงานกลางคืนที่ดูก็คือมันกลางคืนนั่นแหละแต่มัน สามารถเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆ ได้ดีพอสมควรเลย ไม่จำเป็นต้องถึงขั้น low light เลยครับผม แต่ถ้าอยากใช้จริงๆ ก็สามารถใช้ได้ครับผมในส่วนของโหมด low light ในที่นี้ก็คือจะถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate นั่นเองครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมลองเปลี่ยนมาใช้โหมด low light นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านหลงคาเฟ่นั่นเอง ซึ่งจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างอับแสงน้อยนะครับผม ให้ทุกคนลองดูคุณภาพไฟล์ว่าพอเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะหันมาจุดที่แสงไม่เข้านะครับผม ผมเดินมาตรงนี้ จุดนี้ก็จะค่อนข้างอับๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มืดเกินไป แต่ว่าลองใช้โหมด low light นั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของโหมด slow motion ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้ทดลองใช้แล้วก็คือหลักๆ ลองไปถ่ายน้องแมวที่บ้านนั่นเองถ่าย slow ตอนน้องกินน้ำตอนน้องกระโดดเล่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าไฟล์ที่ได้ก็คือเป็นไฟล์ที่มีคุณภาพสูงมาก ภาพสวย slow ได้สวยมากครับทุกคน ในส่วนของ slow motion นะครับผมจะถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 120 frame rate นั่นเอง แต่ถ้าเกิดใช้แบบ Full HD ทั่วไปก็ที่ 1080p ได้ถึง 240 frame rate เลยครับผม แล้วก็ในการถ่ายวิดีโอในส่วนของ low light แล้วก็ส่วนของ slow motion นะครับคุณผู้ชม ในที่นี้ก็คือจะใช้ถ่ายได้แต่ในแนวนอนนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นโหมดแนวตั้งจะไม่สามารถถ่ายแบบแนวตั้งได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของน้องครับผม ต่อมานะครับผมโหมดที่ 5 ก็คือเป็นโหมดของ Time Lapse นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ Time Lapse ก็จะถ่ายได้ 3 รูปแบบเลย ในส่วนของ Hyperlapse ได้ Time Lapse ได้ แล้วก็ Motion Lapse ซึ่งผมก็ได้ไปทดลองในส่วนของ Motion Lapse มานะครับผม ในที่นี้ก็คือค่อนข้างเจ๋งเลย ผมไปทดลองถ่ายที่ร้านหลงคาเฟ่มานั่นเอง คือเราสามารถ mark จุดเริ่มต้น และก็จุดสุดท้ายได้นั่นเองครับผม ในที่นี้พอผมตั้งจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับผม กล้องเขาก็จะสามารถให้เราดูว่าพอไปจุดสุดท้ายเนี่ยกล้องจะมีลักษณะ pan ประมาณไหน เราก็สามารถลองกดเล่นดูคร่าวๆได้ครับผม แล้วพอเรากดถ่ายใช่ไหมครับกล้องก็จะค่อยๆ run ตามจุดที่เรา mark ได้นั่นเอง ในที่นี้ก็คือรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยในส่วนของ motion lapse นั่นเองครับผม ครับทุกคนในโหมดต่อมานะครับผมในที่นี้ก็คือเป็นโหมดวิดีโอนั่นเอง ซึ่งเป็นโหมดที่ผมค่อนข้างใช้ถ่ายบ่อย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายงานของโรงเรียน ถ่าย Vlog ท่องเที่ยว หรือถ่ายเก็บบรรยากาศทั่วๆไปในที่นี้ก็คือโหมดวิดีโอใช้บ่อยที่สุดครับผม ซึ่งในส่วนของวิดีโอเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแนวนอน แล้วก็แนวตั้งนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยจะถ่ายความละเอียดได้สูงสุดที่ 4K 60 frame rate แต่ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งนะครับผมจะถ่ายได้แค่ 3K 60 frame rate นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในแนวตั้งกับแนวนอน คือ ในการ setting ค่าต่างๆ ในส่วนของวิดีโอนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้โหมด auto ก็สามารถใช้งานได้เลย คุณภาพไฟล์ค่อนข้างดี คือในโหมด auto อ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสี speed shutter ต่างๆเนี่ยกล้องเขาปรับให้อัตโนมัติ พอผมลองกดถ่ายแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไฟล์เนี่ยมันสามารถนำไปใช้แบบตัดต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องไป grading สีใดๆทั้งสิ้น ไฟล์ค่อนข้างคุณภาพดีมากๆ คนที่ต้องการใช้งานแบบในระดับที่มันโปรมากขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้ก็คือปรับค่า speed shutter เองได้ ปรับรูรับแสงได้ แล้วก็สามารถเลือก ISO แบบเป็นช่วงได้เลย ซึ่งในที่นี้สำหรับผมการเลือก ISO แบบเป็นช่วงเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยครับผมกล้องเขาเลือกใช้ช่วง ISO ที่แบบรู้สึกว่ามันโอเคอะครับผมอันในส่วนของโหมด Pro ในที่นี้ทุกคนก็สามารถตั้ง white balance เองได้ สามารถเลือกคุณภาพไฟล์ได้ด้วยครับคุณผู้ชม ในที่นี้ก็คือไฟล์เป็นไฟล์แบบปกติสี 10 บิตแล้วก็ไฟล์ S-Log ไฟล์ D-Log M ซึ่งในที่นี้ก็คือสำหรับที่ใช้โหมด Pro เนี่ยก็คือเอาไป grading สีต่อ แต่ถ้าเกิดการใช้งานทั่วๆไปแบบเรานะทุกคนไม่ต้องถึงขั้นไป grading สี ไฟล์ก็คุณภาพดีแล้วครับผมใช้แบบ auto ก็คือก็สามารถจบหลังกล้องแล้วก็เอาไปตัดต่อได้เลยเหมือนกันครับ แล้วก็มีส่วนของฟังก์ชันแบบโหมดวิดีโอที่ผมอยากนำเสนอในที่นี้ก็คือ อันแรกเลยการตรวจจับใบหน้าครับผมซึ่งสามารถตรวจจับใบหน้าได้รวดเร็ว แล้วก็ติดตามใบหน้าเราได้ อย่างสมมุติเราตั้งเจ้าน้อง DJI Osmo Pocket 3 ไว้ที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดเรากด tracking ที่หน้าเรานะทุกคนแล้วถ้าเกิดเราเดินไปในจุดใดจุดหนึ่งที่มันไม่เกินระยะหมุนของ gimbal นะทุกคนกล้องก็สามารถติดตามเราไปได้นั่นเอง อันนี้ค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ถ่าย Vlog คนเดียวเนาะในส่วนที่2นะทุกคนก็คือการ tracking ติดตามวัตถุนั่นเอง คุณสามารถกด 2 ครั้งที่หน้าจอปุ๊บปุ๊บเนี่ยในส่วนนี้นะทุกคนก็จะสามารถกดติดตามวัตถุได้เลย กล้องก็จะ tracking ที่จุดนั้นตลอดไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนใช่ไหมกล้องก็จะ pan หันไปที่จุดของวัตถุที่เราเลือกไว้นั่นเอง ส่วนที่ 3 เลยทุกคนก็คือการหมุนกล้องนั่นเอง ซึ่งในที่นี้มันจะเอาไว้สำหรับ create shot สวยๆ ซึ่งผมก็ไปลองเล่นมาบ้างนิดหน่อยละครับ แต่ว่ามันก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็น พอใช้แล้วแบบมึนๆเหมือนกัน แต่ว่าคนที่อยากลอง create shot สวยๆ ลองฝึกใช้ในส่วนนี้ ซึ่งโหมดนี้มันก็จะทำให้คุณได้งานวิดีโอที่แปลกตาแล้วก็ดูสวยดูมีความ create มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกๆ ก็คือสิ่งที่พิเศษสำหรับโหมดวิดีโอเลยนะทุกคนสามารถถ่ายได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนั่นเอง ก็มันจะเหมาะสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ถ้าเป็นแนวตั้งก็ไม่ว่าจะเป็น TikTok ใช่ไหมคลิป Reel แต่ถ้าเกิดเป็นแนวนอนก็จะได้ทั้ง Facebook ก็ได้ หรือส่วนของ YouTube ก็ได้ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างสะดวกเลยนะสำหรับคนถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์แบบนี้นะทุกคนซึ่งใช้ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนั่นเอง อันนี้เป็นข้อดีเลยครับอันในที่นี้ผมพูดถึงฟังก์ชันไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมี 6 ฟังก์ชันเอง ต่อมาจะพูดถึงข้อดีให้ทุกคนฟังครับผมบอกเลยว่าถ้าทุกคนได้ฟังข้อดีในส่วนนี้ อาจจะทำให้ทุกคนตัดสินใจที่จะเลือกซื้อน้องได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 1 เลยนะครับทุกคนก็คือเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากๆ เพียง 179 กรัมนั่นเอง ซึ่งการถือถ่าย Vlog ใช่ไหมทุกคนตอนผมถือก็จะอยู่ระยะประมาณเนี้ยซึ่งงอแขนได้นิดหน่อย บอกเลยว่ามุมกล้องค่อนข้างกว้าง แล้วก็ถือแบบไม่ได้เมื่อยมาก เมื่อเทียบกับตอนแรกที่ผมถ่าย Vlog ใช่ไหมผมจะใช้เจ้าตัวกล้องที่ตอนเนี้ยผมกำลังถ่ายอยู่ตั้งกล้องไว้นิ่งๆนั่นเอง ตอนนั้นผมยกแบบประมาณเกือบโลทุกคนถือแบบเนี้ยใช้ใส่ไม้ gimbal ใช่ไหมรู้สึกว่าเมื่อยแขนมากๆ แต่พอได้เจ้าตัวนี้มานี่ค่อนข้างสะดวกแล้วก็เบานั่นเองพกพาง่าย ก็คือไปไหนแทบจะถือติดมือไปได้ตลอดเลยนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 2 เลยที่ผมประทับใจมากๆ เหมือนเราซื้อกล้องเล็กๆนะทุกคนแต่มี gimbal เป็นไม้กันสั่นขนาด 3 แกนนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ทุกคนไม้กันสั่น 3 แกนเนี่ยเป็นไม้กันสั่นจริงๆ ที่ไม่ใช่กันสั่นแบบดิจิตอลนั่นเอง มันสะดวกมันดีมากๆ ผมชอบข้อนี้มากๆเลยทุกคน ต่อมาข้อที่ 3 การถ่าย flip นั่นเองทุกคน ซึ่งค่อนข้างสะดวกมาก ผมจะถ่ายด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมเพียงแค่กดเจ้าตัวจอยสติ๊กอันเนี้ยกด 2 ครั้งปุ๊บปุ๊บ reset ค่าพอกด 3 ครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันสามารถหมุนกล้องไปทางด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังได้เลย แบบค่อนข้างสะดวกมากๆในส่วนนี้ ตอนเราถ่าย Vlog ใช่ไหมทุกคน เราจะอยากให้เห็นมุมด้านหน้าเราเราก็กดได้เลย แล้วก็อยากให้เห็นมุมที่เรากำลังเดิน Vlog ก็สามารถกดเพียง 3 ครั้งที่ปุ่มจอยสติ๊กนั่นเองก็สามารถหันกลับมาหาเราได้ โดยที่เราไม่ต้องกดหยุดกดเล่นซ้ำหลายครั้งนั่นเอง และที่สำคัญนะทุกคนเวลาเราถ่าย Vlog ในส่วนที่เราหันกล้องมาทางด้านหน้าเราเนี่ยเราก็สามารถดูที่เจ้าจอนี้ได้เลย อันนี้เป็นจอแบบ touch screen นะทุกคน ซึ่งจอเนี่ยมีขนาด 2 นิ้ว touch screen ลื่นมากบอกเลยลื่นมากแทบไม่มีความหน่วงเลยก็ว่าได้การ touch screen เนี่ยค่อนข้างลื่นใช้ง่ายมากๆครับ ข้อที่ 4 เลยครับผมเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยเราได้เซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วมานั่นเอง ซึ่งน้องมีขนาดที่ต้องบอกว่าเป็นกล้องตัวจิ๋วที่ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดมากสุดได้ที่ 4K 60 frame rate เลยนะทุกคน เป็นกล้องตัวจิ๋วที่คุณภาพสูงมากๆ ถ่าย slow motion ก็ได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยความละเอียดที่สูงขนาดนี้คือผมอะไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ที่ Full HD ก็คือ 1080p 60 frame rate นั่นเอง เพราะว่าเจ้าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันตัดได้ที่ 1080p เพราะว่าผมเคยลองเอาไฟล์ 4K เข้ามาแล้วนะทุกคน คือโน้ตบุ๊กมันรับไม่ไหว ผมก็เลยใช้แค่ 1080p 60 frame rate แค่นี้ก็ไฟล์คุณภาพดีมากๆแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟล์ที่เราได้ใช่ไหมเป็นไฟล์แบบ 10 บิตนั่นเอง ซึ่งคุณภาพสีเนี่ยดีมากๆ ถ่ายแบบปกติมาอย่างที่บอกก็คือสามารถเอาไปตัดต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปจูนสีหรือปรับสีอะไรเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสามารถใช้คำว่าตัวเล็กคุณภาพสูงได้เลยครับ ข้อดีข้อที่ 5 นะครับทุกคนสำหรับผมเลยก็คือ depth น้องค่อนข้างดีมากก็คือเกี่ยวกับการถ่ายแบบชัดลึกชัดตื้นก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง ซึ่งพอเวลาผมถ่ายใช่ไหมการโฟกัสเนี่ยโฟกัสที่หน้าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นฉากเบลอเบลอ bokeh แบบสวยๆเลยนะทุกคน ในที่นี้ก็คือเราถ่ายได้ที่ระยะ 20มิลลิเมตรแล้วก็ f ที่ 2 นั่นเองครับทุกคน f ก็คือตัวรูรับแสง ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้คุณภาพดี แล้วก็ละลายได้สวยมากในระดับหนึ่งเลยครับผม ต่อมาข้อที่ 6 นะครับคุณผู้ชมในที่นี้ก็คือน้องสามารถชาร์จแบตได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย ก็คือในที่นี้เป็นแบบ fast charge นั่นเอง ผมเค เคยลองไปถ่ายงานนะครับผมแล้วก็แบตน้อง DJI Osmo Pocket 3 เหลืออยู่ที่ประมาณ 30% ซึ่งผมก็ลองเสียบชาร์จน้องแล้วก็นั่งคุยนั่งดื่มกาแฟอะไรไปเรื่อยๆ พักหนึ่งแบตน้องเต็มแล้ว บอกได้เลยว่ามีการชาร์จที่เร็วมากก็คือเป็นแบบ fast charge นั่นเองเต็มเร็วใช้งานต่อได้เรื่อยๆเลยครับทุกคนต่อมาข้อที่ 7 นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าในที่นี้น้องสามารถต่อไมค์กับ DJI Mic 2 ได้นั่นเอง ในที่นี้ผมซื้อแบบเซต combo มาครับก็จะได้ Mic 2 แถมมาด้วย ซึ่งรู้สึกว่าไฟล์คุณภาพที่ได้จากไมค์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยตัดเสียงรบกวนได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคนการเชื่อมต่อระหว่าง DJI Osmo Pocket 3 กับไมค์เนี่ยต่อค่อนข้างง่ายเลยนะ ก็สามารถกดเปิดมีไฟสีฟ้าขึ้นใช่ไหมก็คลิกไปที่ไมค์แล้วก็กดปุ่มเชื่อมต่อค้างไว้แค่แป๊บเดียวก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย ต้องบอกว่าการเชื่อมต่อค่อนข้างสะดวกมากๆเลยครับ ต่อมาข้อที่ 8 จริงๆในที่นี้ผมก็เผลอพูดไปบ้างแล้วครับผมพูดถึงระยะของเลนส์นั่นเอง เลนส์กล้องที่เราได้นะครับผมอยู่ที่ระยะประมาณ 20 มิลลิเมตร f2 นั่นเอง ซึ่งค่อนข้างเห็นรายละเอียดรอบๆข้างเวลาเราถ่าย Vlog วิดีโอเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต่อมาข้อที่ 9 ก็คือในที่นี้ก็จะเป็น Face Auto Detect นั่นเอง ในที่นี้ก็คือเป็นการตรวจจับใบหน้าครับทุกคน กล้องตัวนี้สามารถตรวจจับใบหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วเลย ข้อที่ 10 ในที่นี้ก็คือมี Active Track 6.0 นั่นเอง ก็คือการติดตามคนอย่างที่ผมได้พูดไปในข้างต้น สามารถคลิกที่ตัวเรานะทุกคน คลิก double ที่จอ 2 ครั้ง เมื่อเราถ่าย Vlog เห็นหน้าเรา จะมีการ track ที่หน้าเราแล้วก็มีการติดตามตัวเราไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนใช่ไหมครับผม เราสามารถปรับจุดให้เราอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง หรือขอบด้านซ้ายด้านขวาได้เลย ก็เจ้ากล้องก็จะให้เราโฟกัสอยู่ที่ณจุดๆนั้น กล้องเขาก็จะมีการหมุนแกนติดตามตัวเราได้ ซึ่งในโหมดนี้ก็คือสำหรับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่ดูใหม่แล้วก็ปังมากจริงๆครับผมในส่วนของโหมดนี้ มาในส่วนของสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็จะถามว่าเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยเหมาะสำหรับการถ่าย Vlog ท่องเที่ยวไหมสำหรับผมเลยก็คือเหมาะมากๆสำหรับการถ่าย Vlog ท่องเที่ยวครับผมแต่ว่าการ Vlog ท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเป็น Vlog ท่องเที่ยวที่แบบไม่ได้ adventure จนเกินไป เป็นการถ่ายแบบทั่วๆไปนั่นเอง ถ่ายเดินไปเที่ยวงานต่างๆ นานาได้เลยไม่ต้องถึงขั้นลงน้ำลุยฝุ่นเนี่ยก็คือต้องบอกว่าข้อจำกัดของน้องเนี่ยไม่กันน้ำไม่กันฝุ่นนั่นเอง ถ้าเกิดเราถ่ายแบบทั่วๆไปอ่ะได้รายละเอียดที่ดีแล้วก็ไฟล์คุณภาพดีมากๆ สีที่สวยงาม ผมบอกเลยว่าสำหรับการถ่าย Vlog เนี่ยใช้ได้เลยครับทุกคนคุ้มจริงๆครับผมแล้วก็ตอบโจทย์สาย Vlog มากๆ ก็ในสุดท้ายนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Prasit Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย